หมดฤทธิ์แล้วพี่น้องหมดฤทธิ์แล้ว หมดฤทธิ์แล้ว โอ้ ใส่คนไหน เอ้าพลอยก็ดิใครอีก ว้ายพุ่นน่ะตุงหมด แสดงว่า ร้านนั้นขี่โม่แล้ว
มาสิจับให้ ป้าเจ้าตี
จับยัง
จับโทรศัพท์
โอ้โอ้คนสิ โอ้โหกลิ่นบาร์เดอร์ นี่คือว่าไทยเหรอคือไทยอีก
ไผ
พลอย
ถ่ายเหรอเด้เขาถ่ายเหรอให้คอยคนเมียนให้เหรอเด้
ขี่ว่าสุดตัวนี้
เออ ป้าแสดงว่าถ่ายสองเที่ยเหรอตัวนี้
ขี่ว่าสุด
จ้า จ้า
ว้าว
ว้าย โอ้ยอย่าว่าเด้อสิยากกันอีก
มาเราคันนี้ไหมคันนี้พอไอ้เก็บเอา
ยายแตนเจ้าคือบ่ขี่ซื้อไม้เขาขี่นั่นนี่
ว้ายมันขาก็ได้ถึง
เตี้ย
ให้เขาไปร้องที่บิ๊กซีแล้วเขาก็ถึงจะคัด
ขายังสั่นอยืนบ่ ว้าว
ให้น้องขี่ด้วยนู่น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 
ดูยาย
นู่นยายแตนก็ขี่แล้วยายแตนก็ขี่คันใหญ่
ถอยถอยถอย
ขาอยู่ใส่ขา
ขาบ่เข่าดอกเพราะว่ามันมีตัวนั้นค้ำอยู่
มีบ่
มี
เออ
จับดีๆเด้อน้องพลอยจับดีๆเดี๋ยวสิตก
จับเสียดิ
จับดีๆมันสิตก จับแอวอีหลาจับแอวจับแอวยายแตน
งอขามาให้เด้อขาเขา
อีหลาจับขา ยกขาขึ้นเออไป
ปล่อย
นั่น
ออกไป
เอาขาไปพุ่นเอาขามาพี่
อันตราย
เอาขามาพี่ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไฟแม่มันไปยังไงน่ะนะ
มันก็ไปอยู่นี่ล่ะ
บ่ต้องมาใกล้ข่อยมานั่นกล้องอะนะ
เต้ไปก็สั่น
เออเดี๋ยวข่อยนั่งเองเดี๋ยวข่อยเบิ่งกัน อ่านที่ออกกัดไงเหรอแม่เนาะโอ้ยอย่าว่ามาทางข่อยโถแม่
บ่ได้ขี่ดอก เจ้าบ่ขี่รถซาเล้ง นั่น
ด้วยนะ ยายเจ้ากล้องจะไปยังสั่นจะสิมัดเที่ยงที่นี่มันบ่เห็นผู้นึงอยู่น่ะผู้มันแม่ผู้ได้ผู้นะพูดเออบัดนี้เจ้าเลี้ยวมันกล้อง
เต้
เออ เจ้าเลี้ยวมันเบิ่งในกล้องมันเออมันเห็นมุกข่อยมันว่าเจ้าบ่ต้องงวกไปไกลแล้วเจ้าจะงวกไปแฮะเพิ่นวิทย์เออเจ้าค่อยๆงวกไป เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเบิ่งขาผู้นี้ก่อนข่อยบ่มั่นใจ ขาขาดบ่ได้เด้ลูกมันบ่คุ้มค่า เออโอเค
เธอเอาผ้าเขามามัด
ลงไปใส่บาท
อืม
ไปเอาผ้ามามัดใส่เอวอย่างนี้
จับได้เยอะมั้ง
ได้อยู่ขออนุญาตไปขออนุญาตตักขาเขาเท่านั้นล่ะ
ติดอันนี้อยู่เนี่ย ติดไอ้ขอบ
อ่ะขึ้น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 
พยานเพิ่นเอาขาโง่มาใส่ข้างหลัง
เอานี่ ออกกัดนิสัยไม่ดีนะ
ให้น้องขี่ด้วย
ให้น้องขี่ด้วยสิลูก เออ
น้องเพชรไม่ได้ขี่แล้ว
เอ้า ตามรถเลย
แม่มันคือไง
เอามาหยิบให้
แม่ก็ยังจับบ่เป็น บ่เคยจับ
มาถอยถอยถอย ไอ้เหี้ยครับ
เดี๋ยวล้างก้นนะ
ขี่แตกตั้งแลนสายดาก
ไม่เอา ไม่เอา น้องไม่เอาแล้ว น้องไม่เอาแล้ว
นิสัยไม่ดีมาก
ออกัสแบ่งน้องด้วยสิลูก แบ่ง แบ่ง แบ่ง
ไปเลย ไป
เอ้ย วันนี้ โอ้
เดี๋ยวยายล้างก้นให้ก่อนแป๊บนึง เจอถึงดูว่าเจอถึงดู เจอถึงดู เจอถึงดู เจอถึงดู
อ่ะ สวัสดีค่ะ โอ๊ย เดี๋ยวชน เดี๋ยวชน เดี๋ยวชนพี่ออ อ่ะ ให้น้องไปขึ้นด้วยได้ไหมพี่ออ ขึ้นไหมเนี่ย เธอก็เอาเพชรนั่งหน้า เธอปั่นข้างหลัง เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ได้ไหม เอาอันนี้ขึ้นก่อน ไป บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย <laughs> มา พี่ออปั่นลงมาทีนี้มา ไปหาน้องเพชรก่อน ปั่นไปหาน้องเพชรเร็วๆ ปั่นไปหาน้องเพชรเร็ว นู่นน้องเพชรไปถึงนู่นแล้ว อุ้ย อุ้ย มาแล้ว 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 นู่นน้องเพชรมานู่นแล้ว มาเลย อ่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อุ้ย หน้าบูดแต่เธอ หน้าบูดเลย อ่ะ ไปหาพี่กัดเร็ว ขี่อีกไหม ขี่ไหม ไม่ขี่อีกไหม ไปหายายแตนไปลูกไป
ใครขี้แตก ใครขี้แตก
มาเร็ว มาเร็ว ไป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  ช้าๆนะลูกช้าๆนะช้าๆ โอ้โอ้โอ้
ไหนไม่ โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่เจ็บ
เธอมาไปเก็บหน่อย
โอ้ยไม่เจ็บเลย เห็นไหมยายบอกแล้วว่าอย่ามาใกล้นะคะ มา ตกใจเฉย
น้ำเหีย
ๆน้ำเฮีย น้ำรถเฮียมึงย้ายไปไว้ก่อน
อ่ะเป่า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 
นี่ล่ะนี่ล่ะเด็กน้อยซ้ำนี่นี่กำลังเรียนรู้นี่
โอ้มาเป่าเป่าโอ้เป่าเป่ามาค่ะ เป่าเป่า
เอาแฮนด์รถใส่ล่ะ
น้ำหนูเป่าเป่าอ่ะเป่าค่ะ เป่า น้ำโดน เธอเอาไปเก็บเลย
ที่ผู้เร็วแฮนด์รถเขาไปใส่ว่าอันนี้ไม่น่าจับรถนี่มัน
เอามาเป่าเป่าเป่าหน่อยเป่าหน่อย โอ้ย
มันเสียตั้งยังล่ะลูก
อ่ะพี่กัดเป่าให้น้องอ่ะเป่าเป่าเป่าแล้ว
อย่ามาใกล้อีกนะ อ๋อ ไหนไหนยายดูซิ
อืม
โอ้ยไหน ไม่เอาไม่เอา ยายไปเอาซาเล้งมาซาเล้งซาเล้งซาเล้ง
เธอไปสตาร์ทซาเล้งมาไป
ซาเล้งดีกว่าไป โอ้ไปเอาซาเล้งมานี่ได้ตักมาตักมาตักมา
โอ้ย คนหน่อยนี่ก็ได้
ตักมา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 
อุ้ยไม่เอาไม่เอาลูก
โอ้มีแต่นักเลงข่อยไหม
นักเลงหวยเตย
โอ้โหนักเลงอีหลีแย่แย่
อ่ะซ้ายขวาซ้ายก่อนเลยซ้ายขวาซ้าย
ขวา
ซ้าย
ซ้ายขวาเอาซ้ำขวาซ้ายขวามาเร็วมาเร็วมาเร็ว